สาธิตขั้นตอนการใช้งาน Air Print ของสินค้า Epson รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ L3550 ครับ ก็อันนี้เป็นคำถามจาก ลูกค้าทางบ้านนะครับว่า ต้องการใช้งาน Air Print กับสินค้ารุ่นนี้เนี่ย ทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการใช้งาน Air Print กับสินค้า Epson L3550 นะครับก็จะรองรับเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการใช้งานวันนี้นะครับ ผมจะสาธิตตั้งแต่ขั้นตอนของการเปิด Wi-Fi Direct ของเครื่องพิมพ์เลยครับ สำหรับสินค้า L3550 นะครับเขาก็จะมีปุ่ม Wi-Fi ลักษณะใกล้เคียงกันเหมือนกับของ L3250 ครับผม ซึ่งวิธีการเปิด Wi-Fi Direct นะครับทำอย่างไรครับ สังเกตปุ่ม Wi-Fi แล้วก็ปุ่ม I นะครับ หรือว่าปุ่ม Information นะครับ ใช้ 2 นิ้วครับผมกดพร้อมกันนะครับ ค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีครับ จากนั้นก็ปล่อยมือได้ครับ ไฟของ Wi-Fi เขาจะกระพริบสักครู่ครับผม หลังจากที่ไฟรูป Wi-Fi ติดนะครับ ซึ่งจะเป็น Wi-Fi ด้านล่างนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ของ แท็บเล็ตหรือมือถือเนี่ย ก็เป็นอันว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาครับทำอย่างไรต่อครับ ให้พิมพ์รหัสผ่าน Wi-Fi Direct ของเครื่องพิมพ์ครับ ใส่กระดาษหลังเครื่องพิมพ์ครับผม จากนั้นวิธีการพิมพ์รหัส Wi-Fi ก็เหมือนกับ 3250 เลยครับ กดปุ่ม I ค้างไว้จนกว่าเครื่องพิมพ์จะดึงกระดาษครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดได้เลยครับ กดแช่ไว้โดยที่ไม่ปล่อยมือนะครับ รอจนเครื่องดึงกระดาษก็ปล่อยมือได้ครับ ย้ำนะครับสินค้ารุ่นนี้เวลาเราจะใช้งานการพิมพ์เนี่ย ฝาที่ปิดด้านล่างนะครับ ต้องปิดลงมาสุดนะครับ หากมีอะไรไปกีดขวางเขาอยู่เนี่ย มันจะไปโดนเซ็นเซอร์ได้ครับ สำหรับตัวกระดาษที่พิมพ์ออกมานะครับ ก็เช่นเดิมครับ จะเป็นใบรหัส SSID แล้วก็ Password ของ Wi-Fi Direct ครับ สังเกตที่บรรทัดที่เขียนว่า Wi-Fi Direct ครับ เขาจะมีชื่อเครื่องพิมพ์ รวมถึง Password ปรากฏอยู่ครับผม ขั้นตอนต่อมาครับ เรานำ iPhone มาเชื่อมต่อได้เลยครับ ผมขออนุญาตแนะนำปุ่มหน้าเครื่องที่เป็นปุ่มสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Air Print โดยเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี้ครับผม หลายๆคนถามว่า ปุ่มตัวนี้เนี่ยเขามีหน้าที่อะไรครับ เขาจะมีหน้าที่ทำการเลือกชนิดของกระดาษเพื่อนำมาพิมพ์กรณีเราใช้งาน Air Print ครับ กระดาษที่มีตัวเลือกในปุ่มนี้จะมีอะไรบ้าง ตัวเลือกที่ 1 จะเป็นกระดาษทั่วไปครับ เช่นกระดาษ A4 เป็น paper หรือกระดาษ AA ทั่วไปครับ หากกดเปลี่ยนมาเป็นปุ่มที่ 2 จะเป็นชนิดกระดาษของ photo นะครับ หากลูกค้าต้องการพิมพ์รูป กรณีใช้ Air Print เนี่ยก็กดเลือกตัวที่ 2 ได้ครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นตัวเลือกของชนิดกระดาษที่เป็นซองจดหมายครับ ตรงนี้จะเอาไว้กดเลือกชนิดกระดาษกรณีที่มีการใช้งาน Air Print ครับผม ทีนี้ เรานำ iPhone มาครับ กดที่รูปฟันเฟืองครับผม จากนั้นเลือกหัวข้อ Wi-Fi ครับ ให้ทำการค้นหา Wi-Fi ของเครื่องพิมพ์ที่เราพิมพ์ออกมาครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยจะเป็น Direct จะลงท้ายด้วย 35B7 ครับผม โอเค เมื่อเจอสัญลักษณ์สัญญาณ Wi-Fi ของเครื่องพิมพ์แล้วนะครับ ก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่ password ครับผม2852 ใส่ password Wi-Fi Direct แล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยครับ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟังก์ชัน Air Print คืออะไรครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ โดยปกติอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ หากต้องการพิมพ์กับเครื่องพิมพ์ของ Epson นะครับ เราจำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า Epson Smart Panel ครับ กรณีเครื่องพิมพ์รองรับ Air Print เนี่ย เราสามารถพิมพ์ได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆนะครับ ในอุปกรณ์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ครับ เราจะเรียกวิธีการพิมพ์แบบนี้ว่า Air Print ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะสาธิตขั้นตอนของการพิมพ์รูปภาพนะครับ ผ่าน Air Print ของเครื่องพิมพ์ L3550 ครับ วิธีการครับ เปิดคลังภาพครับ จากนั้นเลือกรูปภาพที่ต้องการครับ ตัวอย่างผมจะพิมพ์รูปนกแก้วครับ กดเลือกหัวข้อแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเลือกคำสั่งนะครับที่เป็นคำว่าพิมพ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็น iPhone บางรุ่นเนี่ยคำสั่งพิมพ์เขาอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ กดคำว่าพิมพ์ครับ กดเสร็จนะครับ เราจำเป็นต้องเลือกเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ กดเลือกเครื่องพิมพ์ครับ จะเจอ Epson L3550 ครับ สำหรับการตั้งค่าการใช้งาน Air Print มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีจำนวนการพิมพ์ ต้องการพิมพ์สีหรือว่าพิมพ์ขาวดำ ขนาดกระดาษ ชนิดกระดาษครับ ซึ่งปุ่มหน้าเครื่องเนี่ยผมจะตั้งเอาไว้เป็นกระดาษ A4 นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะทดสอบด้วยกระดาษ A4 ธรรมดาครับ มาเลือก ขนาดกระดาษก่อนนะครับ ก็เป็น A4 นะครับ แล้วก็ชนิดกระดาษผมจะเปลี่ยนเป็น กระดาษที่เป็น plain paper หรือว่ากระดาษธรรมดานะครับ เลื่อนลงหาเจอคำสั่งที่เขียนว่า กระดาษธรรมดาแล้วครับ กดได้เลยครับ จากนั้นกดย้อนกลับก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่ง ต้องการพิมพ์ความละเอียดมาตรฐานปกติหรือว่าความละเอียดสูงก็เลือกได้ครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกความละเอียดสูงสุดเลยนะครับ เลือกความละเอียดสูงสุดครับผม กระดาษธรรมดานะครับ ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดคำสั่งคำว่าพิมพ์ได้เลยครับ กดพิมพ์ไปแล้วครับ เครื่องพิมพ์เนี่ยจะรับคำสั่งจาก iPhone นะครับ แล้วก็พร้อมจะพิมพ์งานเลยครับ ก็ อันนี้จะเป็นวิธีการพิมพ์งานของ Epson L3550 ด้วยการใช้งาน Air Print นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเครื่องพิมพ์เนี่ยที่พิมพ์แบบเต็มขอบได้ก็สามารถหาเลือกสินค้าที่รองรับได้นะครับ ซึ่ง Epson L3550 เนี่ยเขาจะรองรับการพิมพ์ไร้ขอบเฉพาะไซส์ 4x6 เท่านั้นครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการพิมพ์ของการพิมพ์รูปภาพนะครับ กรณีต้องการพิมพ์เอกสารก็จะใช้วิธีการคล้ายคลึงกันครับ สำหรับวิธีการพิมพ์เอกสารนะครับ ก็จะคล้ายคลึงกันกับวิธีการพิมพ์รูปครับ ให้เราเปิดไปหาไฟล์เอกสารที่ต้องการพิมพ์ครับผม ตัวอย่างเนี่ยผมจะเปิดเป็นไฟล์ PDF ครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ PDF นะครับที่อยู่ในเครื่อง iPhone หลังจากเปิดไฟล์ที่ต้องการเสร็จนะครับ ก็กด รูปปุ่มแชร์เหมือนเดิมครับ กดเปิดไป จากนั้นเลือกคำสั่งพิมพ์ครับ สังเกตว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยเราก็จะเลือกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น Epson L3550 ตั้งค่าเป็นกระดาษ A4 สามารถเลือกหน้าได้ครับว่าเราจะพิมพ์หน้าไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมจะพิมพ์แค่หน้าแรกครับ หน้าเดียวพอนะครับ พิมพ์หน้าเดียวจากนั้นก็เลือก จะพิมพ์สีหรือว่าพิมพ์ดำนะครับ ขนาดกระดาษเป็น A4 นะครับ คุณภาพการพิมพ์นะครับ ผมจะเลือกเป็นปกติก็พอนะครับ เพราะจะพิมพ์เอกสารนะครับ ตั้งค่าเสร็จทุกอย่างนะครับ ตามต้องการแล้วก็ กดพิมพ์ได้เลยครับ หลังจากนั้นเครื่องพิมพ์จะรับคำสั่งเขาก็จะมีปุ่ม power กระพริบครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถเฉพาะเครื่องพิมพ์ที่รองรับฟังก์ชัน Air Print เท่านั้นนะครับ เราสามารถพิมพ์งานจาก iPhone iPad นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆได้ครับ เรียบร้อยครับ พิมพ์เอกสาร PDF นะครับ แน่นอนครับว่าการใช้งานการพิมพ์ผ่าน iPhone นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ผ่าน Air Print หรือหลายๆคนจะใช้แอปพลิเคชัน Epson Smart Panel เนี่ยก็พิมพ์ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็น iPhone นะครับ ผมโหลดแอปมาแล้วครับ Epson Smart Panel ครับ เขาก็จะสามารถพิมพ์งานด้วย Epson L3550 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสำหรับ iPhone นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Print หรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ทั้งไฟล์รูป และก็ไฟล์เอกสารผ่าน iPhone ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งาน Air Print ของ L3550 นะครับ สินค้าอื่นๆนะครับที่มีโหมด Air Print นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้า Epson รุ่น L3550 สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามช็อป IT ชั้นนำทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอของ Epson FanClub ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ